สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ได้รวบรวมความคิดเห็นของชาวต่างชาติ หลังจากที่นักตบสาวไทยบุกถล่มแคนาดาในวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ ผลการแข่งขันนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเอาชนะแคนาดาได้ สามต่อศูนย์ เซต หลังจากการแข่งขันจบลง ชาวต่างชาติก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้มากมายเราจึงได้แปลและเรียบเรียงมาฝากเพื่อนๆกัน แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับชาวต่างชาติท่านแรกได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ว้าว ทีมนี้อัศจรรย์มาก ความเร็วในการเล่นขนาดนี้ ไทยแลนด์ลงตัวสุดๆจากบราซิล ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอแสดงความยินดีกับทีมไทย แม้ว่าพวกเขาจะได้ชัยชนะ แต่ฉันก็พบว่ามีการโจมตีด้วยบอลเร็วน้อยกว่ามาก หลังจากการเกษียณของปลื้มจิตและนุสลา ฉันชอบที่จะเห็นการใช้บอลเร็วในการโจมตีมากขึ้น ความคิดเห็นต่อมา การประสานงานและทีมเวิร์คของไทยดีมาก สมควรได้รับความสำเร็จจากสเปน ท่านต่อมานะคะได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ยินดีกับทีมไทยด้วยกับชัยชนะ สาม เซตรวด อาเซียนทุกประเทศเชียร์ประเทศไทย รักจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมา ยินดีด้วยกับทีมไทย แคนาดาเล่นได้ดี แม้ว่าจะแพ้ สามต่อศูนย์ แต่ทั้งสองทีมก็แก้ปัญหาได้ทีละจุด มีเพียงแคนาดาที่ผู้เล่นตำแหน่งหัวเสาทำผิดพลาดบ่อย ส่วนทีมไทยการป้องกันพื้นที่ยอดเยี่ยม การทำงานเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ ขอบคุณที่เป็นตัวแทนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยเราเป็นกำลังใจให้คุณ รักจากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นต่อมา ในเกมนี้แคนาดาทำผิดพลาดมากมาย พวกเขาทั้งหมดมีโอกาสทำคะแนนและขึ้นนำ แต่พวกเขาก็ทำมันพังไปหมดแล้ว ยินดีด้วยประเทศไทย ส่วนท่านต่อมาได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ดูการแข่งขันทั้งเกมแล้ว ประทับใจกับการป้องกันพื้นที่ของประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมา ชาวเอเชียอาคเนย์ภาคภูมิใจในทีมหญิงไทย หวังว่าฝีมือจะดีขึ้นเรื่อยๆ คอมเมนต์ท่านต่อมา ยังคิดถึงนุสลา หนึ่งในเซตเตอร์ที่เก่งที่สุดในโลก แต่พรพรรณก็สร้างความประทับใจอย่างมากเช่นกัน สาวไทยยุคใหม่ทำได้ดี แต่มารอดูกันว่าแมตช์กับญี่ปุ่นจะเป็นอย่างไร หากประเทศไทยสามารถชนะได้ ฉันหวังว่าการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกจะอยู่แค่เพียงปลายนิ้วสัมผัส สู้ๆนะสาวไทยยินดีด้วย ความคิดเห็นต่อมา เหลือเชื่อมากสำหรับทีมไทย สตาฟโค้ชที่ยอดเยี่ยม สนับสนุนและให้ความมั่นใจเสมอมา ผมอยู่แถวหน้าในเกมการแข่งขันไทยญี่ปุ่น สำหรับคิระดีที่สุด แต่พลังพิเศษของเธอไม่สามารถสู้กับไหวพริบของสาวไทยได้จากสเปน คอมเมนต์ต่อมานะคะ เราภูมิใจในตัวคุณมากทีมไทย บินไปให้สุดขอบฟ้า ส่วนความคิดเห็นต่อมา ฉันรู้สึกว่าประเทศไทยเล่นได้เพียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความสามารถของพวกเขา และพวกเขาคงเก็บแรงไว้สำหรับการแข่งขันบิ๊กแมตช์กับญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อมา ว้าว ทีมใหม่ของประเทศไทย เอาชนะทีมวอลเลย์บอลระดับสูงได้สำเร็จ นี่คือข้อพิสูจน์ว่าประเทศไทยเป็นทีมที่คู่ควรกับโอลิมปิก ผู้เล่นไทยส่วนใหญ่ยังอายุน้อย ดังนั้นนี่หมายความว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ฉันจะเชียร์ประเทศไทยรักจากฟิลิปปินส์ ส่วนท่านต่อมาได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า รักชาวไทยและแคนาดา ยากมากที่จะเลือกเชียร์ใคร ฮ่าฮ่าฮ่า เกมที่สวยงามมาก มีการป้องกันที่ยอดเยี่ยม และใครก็ตามที่เร่งความเร็วได้มากที่สุดจะเป็นผู้ชนะ ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองทีม ฉันรักพวกเขาทั้งหมดจากโปรตุเกสความคิดเห็นต่อมา สิ่งที่ดีเกี่ยวกับทีมไทยที่เล่นที่นี่ในฟิลิปปินส์คือ พวกเขามีแฟนชาวฟิลิปปินส์จำนวนมากที่ให้การสนับสนุน ซึ่งผมคิดว่าเป็นประโยชน์ในการสร้างกำลังใจกับพวกเขา เหมือนอยู่ในประเทศของตนเอง ความคิดเห็นท่านต่อมา หลังแมตช์นี้ พิมพิชยากอกราม เป็นที่หนึ่งในสถิติ VNL สำหรับผู้ทำคะแนนที่ดีที่สุด และผู้โจมตีที่ดีที่สุด น่าประทับใจมาก ส่วนท่านต่อมาได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า สวัสดีจากบราซิล ฉันมีความสุขที่ประเทศไทยเล่นและชนะได้อย่างสวยงาม คอมเมนต์ต่อมา ยินดีด้วยประเทศไทย ทำดีที่สุดต่อไปจนจบเซสชั่น ขอแชมป์ใหม่จากเอเชียอาคเนย์ความคิดเห็นต่อมาเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมสำหรับทีมไทย รักมากมายจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ประเทศไทยได้แสดงให้เห็นแล้วว่าความสูงไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว โดยเฉพาะตัวแทนของสาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในการแข่งขันระดับโลก ซึ่งมีแนวโน้มสูง จะเป็นที่ต้องการมากกว่าถ้าประเทศไทยสามารถยืนในตำแหน่งนี้ได้ สาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คนอื่นๆก็สามารถทำได้เช่นกัน ลุยต่อ คอมเมนต์ต่อมาฉันชอบสาวไทยคนนั้นมากกับรองเท้าสีชมพู ฉันติดตามการเล่นของเธอตั้งแต่สัปดาห์แรก ชัชชุออน ความคิดเห็นต่อมา ไทยแลนด์ ลุย ผลงานดี ชาวเอเชียนั้นยอดเยี่ยมมาก อ้อมกอดจากเยอรมนี ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ ทีมชาติเกาหลีคงไม่สามารถเอาชนะไทยได้ในตอนนี้ คอมเมนต์ต่อมา ริโบโรทีมชาติไทย ฉันเพิ่งเห็นเขาเล่นครั้งแรกในรายการนี้ เธอรับมือกับการตบได้ดีมาก สามารถทำให้เพื่อนเล่นต่อได้อย่างสบายๆ ผู้รับบอลไทยหมายเลข ยี่สิบสอง ฉันประทับใจในการตีบอลของเธอจริงๆความคิดเห็นต่อมา เราสามารถพิจารณาแคนาดาเป็นทีมใหม่ใน VNL แต่เราควรให้เครดิตพวกเขาในการต่อสู้ที่ดี กับทีมที่มีชื่อเสียงอย่างประเทศไทย เป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับผู้เล่นชาวแคนาดา ที่จะพัฒนาทักษะของตนในทุกด้านอย่างต่อเนื่อง ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองทีมสำหรับการแข่งขันที่ยอดเยี่ยม ความคิดเห็นต่อมา ขอแสดงความยินดีกับทีมไทยจากอินโดนีเซีย ภูมิใจกับชัยชนะของทีมไทย หวังว่าพวกเขาจะคว้าแชมป์ต่อไป โดยกลยุทธ์ของโค้ชที่ยอดเยี่ยม และการเล่นเกมที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมา ฉันชอบความเร็วที่ประเทศไทยทำไว้ ทีมนี้มีศักยภาพมาก ยินดีด้วยจากบราซิล ส่วนท่านสุดท้ายนะคะ ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย หนึ่งในทีมวอลเลย์บอลหญิงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่สามารถแข่งขันระดับนานาชาติได้จากอินโดนีเซียค่ะ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะคะ สำหรับนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย หลังจากเอาชนะแคนาดาได้ สามต่อศูนย์ เซต ที่เราได้แปลและเรียบเรียงมาฝากเพื่อนๆกัน สำหรับการแข่งขันในรอบต่อไปของทีมชาติไทยนะคะ ทีมชาติไทยจะพบกับทีมโปแลนด์ในวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้นะคะ สำหรับเวลาในการแข่งขันก็คือ สิบจุดศูนย์ศูนย์ น.ของประเทศไทยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมติดตามรับชมและเชียร์ให้กำลังใจทีมชาติไทยด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ